สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้จะมานำเสนอรถกระบะนะคะ Toyota Revo โฉม Rocco นะคะปี 2019 นะคะตัวนี้ราคา 765,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะสวยงามสุดๆนะคะสีขาวมุกนะคะสีเดิมแท้นะคะจากทางโรงงานเลยบอดี้เดิมทั้งคันนะคะสวยนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกลับสีแน่นอนนะคะโฉมนี้นะคะเป็นโฉมล่าสุดนะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะของ Toyota Revo นะคะบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ย บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนบาทเลยนะคะแต่คุณภาพเนี่ยลูกค้าได้เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดวงกลมโตมานะคะมาพร้อมกับไฟ LED ด้านบนนะคะสวยงามนะคะดวงตาเนี่ยเฉี่ยวดุมากๆนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ กระจังหน้ารังผึ้งนะคะพร้อมสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าใหญ่โตนะคะป้ายทะเบียนนะคะ9 กไก่ขอระฆังนะคะ1218กรุงเทพมหานครนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ 12,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะฐานเงินเดือนนะคะ 24,000 บาทขึ้นไปนะคะสามารถซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยสีดำนะคะมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะ ล้อแม็กนะคะสีดำนะคะพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ยางใหม่เลยนะคะปี 2019 นะคะทั้ง4เส้นนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะกรอบหุ้มสีดำนะคะดุสุดๆตัวนี้นะ ภายในบอกเลยว่าสวยงามนะคะคุมโทนเป็นโทนสีดำทั้งหมด นะคะประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกปรับไฟฟ้าทั้ง4บานนะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะตัวนี้ไมล์วิ่งเพียง 28,533 กิโลเองนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะบอกเลยว่าสวยงามนะคะสะดวกสบายนะคะใช้งานเนี่ยแบบว่าสะดวกสบายอ่ะนะคะ ครบหมดเลยนะคะมัลติฟังก์ชันคันนี้คือ รถ นะคะเกียร์ manual นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะส่วนหน้าจอเนี่ยตัวนี้มี navigator ระบบนำทางนะคะสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ บลูทูธเนี่ย FM AUX CD นะคะครบจบในคันเดียว นะคะ เพดานเป็นสีดำไม่มีการอักขระนะคะไม่มีลงของลงยันแน่นอนนะคะ สวยงามนะคะสีขาว body เดิมนะคะรถ body เดิมทั้งคันเลยคุณพี่ ด้านหลังนะคะเบาะหนังนะคะ สีดำเหมือนกันนะคะเบาะคลายความร้อนนะคะมีที่พักแขนนะคะที่วางแก้วน้ำนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีแอร์นะคะให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะบอกเลยว่าเย็นรวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะ นะคะ สวยงามนะคะ Rocco โฉมนี่คือสวยงามสุดๆนะคะใครได้ไปครอบครองเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะใครกำลังมองหากระบะ4ประตูดีๆน่าใช้นะคะลองมาดูคันนี้นะคะบอกเลยว่าถูกใจไม่สวยไม่เดิมยินดีคืนเงินค่ะนะคะ สวยงามนะคะไฟท้ายนะคะ multi reflector นะคะดวง3ชั้นนะคะ กันชนหลังสีดำตัดด้วยเทานะคะแต่งเป็นโฉม Rocco บอกเลยว่าสวยงามนะคะสวยงามสุดๆตัวนี้นะ 765,000 บาท ไมล์วิ่งเพียง 28,000 โลนะคะปี 19 รถออกมาปีกว่าๆเองไมล์วิ่ง 20,000 โลนะคะได้สภาพป้ายแดงเลยนะคะตัวนี้นะ ใครที่อยากมาลองขับรถนะคะมาได้เลยที่ถนนเสรีไทยนะคะซอยเสรีไทย 95 เลย 95 มาประมาณ 20 เมตรนะคะร้านของเราเนี่ยอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะเวลาทำการก็คือ 9 โมงนะคะถึง 5 โมงเย็นนะคะ สอบถามการออกรถนะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะเดี๋ยวเอมมี่เอาเบอร์นะคะกับ ID Line เนี่ยลิงก์เนี่ยทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนะคะถูกใจก็กดไลค์นะคะชอบก็กดแชร์นะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปรถเข้าใหม่นี้ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ